สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้ก็จะมาให้ดูของใหม่กันวันนี้เราแข่งแชร์บอลนะสีม่วงคือพรุ่งนี้กีฬาสีเราอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะว่าเราต้องไปถึงโรงเรียนตีสามครึ่งเราต้องไปแต่งหน้าเป็นดรัมเมเยอร์นะคะ ตีสามเด็ดได้ตีสามครึ่งโอเค ของใหม่มีนิดเดียวอย่างแรกเป็นซองอีกแล้ว แม่ซื้อให้บ่อยมากเลยมันเป็นซองเล็กเพราะว่าเราส่งของบ่อยนะแล้วก็เทรดของกับเพื่อนบ่อยนะเลยซื้อซองมาให้ แล้วก็เป็นหนังสือนะ มหาสนุก โอเคของมันมีแค่นี้แหละแต่เราจะมาบอกเรื่องสกุชี่ คือเรื่องสกุชี่อ่ะยังไม่มีใครซื้อเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะลดให้เลย ถ้าเป็นรอทบร้อยหกสิบใช่ไหมถ้ารวมหมดเลยอ่ะรวมค่าส่งด้วย เราจะลดให้เหลือ ร้อย ห้าสิบบาทนะคะ จากร้อยหกสิบเหลือร้อยห้าสิบบาท นะคะถ้ารวมหมดเลยนะถ้าเป็น อี เอ็ม เอส จากร้อยแปดสิบจะเหลือร้อยเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวนิ่มมาก สโลว์ด้วย ไม่มีใครซื้ออะ ซื้อแยกก็ได้นะแต่ถ้าซื้อแยกมันอาจจะ เออ ราคาก็ตามที่บอกไป แต่ถ้าซื้อเป็นเซ็ตเราว่าจะคุ้มกว่าว่าได้ลดนะ ถ้าซื้ออันเดียวไม่ได้ลดนะจ๊ะ ต้องซื้อทั้งหมด สโลว์จะตาย มีอะไรซื้อมา มือเราก็หายแพ้แล้วนะไม่ลอกแล้ว ตอนนั้นเราไปเล่นอะไรไม่รู้แล้วมันแพ้ จับอะไรไม่รู้มันแพ้นะคะโอเค อุดหนุนกันหน่อยนะแถมเหมือนเดิมกับสกุชี่ นะ โอเคนี่ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย